ชื่อนันพัฒน์สอนทองค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พันชัยตั้งไพวันอายุแปดสิบเจ็ดครับ
แต่งงานมา เจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็ปล่อยธรรมชาติก็ยังไม่มีบุตร มีเพื่อนแนะนำมาให้มาที่คลินิก PWSClinic อะค่ะ ก็เลยลองมาติดต่อตรวจสุขภาพดูทั้งคู่ ผลก็ตรวจอสุจิ แล้วก็ตรวจ ข้างในมดลูกก็คือปกติ คุณหมอจะแนะนำให้ทำเป็น ICSI ค่ะ เพราะว่ามี โอกาสตั้งครรภ์สูงกว่า คุณหมอก็จะให้ยาบำรุงกระตุ้นไข่ไปทาน แล้วก็มีฉีดยากระตุ้นไข่ แล้วก็ทำการเก็บไข่ พอเก็บไข่เสร็จหลังจากนั้นเราได้ไข่มาเราก็รอเตรียมผนังมดลูก เตรียมผนังมดลูกเพื่อที่จะฉีดตัวอ่อนเข้าผนังมดลูกค่ะ ใส่ตัวเดียวก่อนค่ะ เพราะว่าเราอายุค่อนข้างเยอะ สำเร็จเลยค่ะ เพศชายค่ะ ตอนนี้อยู่ สิบแปด วีคค่ะ ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆค่ะ เพราะว่าคุณหมอและเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลดี ให้การต้อนรับดี แล้วก็บริการด้านหลังก็ดี เวลาเรามีปัญหาอะไรเราแชทไลน์มาถามก็ตอบรวดเร็วดี สถานที่สะอาดแล้วก็สะดวกค่ะ สำหรับผู้ที่มีบุตรยากเราก็แนะนำ ให้มาใช้ บริการที่ PWSClinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอและพนักงานดูแลดี เจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับ PWSClinic ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ